ล่าสุดเผยสาเหตุได้รับสิทธิ์ แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อลงทะเบียน สำหรับมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่รัฐได้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 28 มีนาคม ปี 63 ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ได้ปิดการรับลงทะเบียนไปแล้ว แต่ยังคงเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ สำหรับผู้ที่ได้รับข้อความไม่ได้รับสิทธิ์ แต่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้จริงๆ สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์ แต่มีปัญหาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี แสดงว่าบัญชีถูกปิด ไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน 1 ปี หรือบัญชีไม่ตรงซึ่งเป็นได้ทั้งชื่อนามสกุลเลขที่บัญชี หรือชื่อธนาคารไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้าไปแก้ไข ตรงปุ่มสีเหลืองเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินระบบจะตรวจสอบว่าบัญชีถูกต้องแล้วหรือไม่ และพร้อมโอนเงินให้ในรอบถัดไป กรณีนี้อยากจะแนะนำให้ไปทำพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนจะหมดปัญหา และทำให้การโอนเงินสะดวก รวดเร็วและถูกต้อง หากขึ้นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์ แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงิน โดยการเข้าไปที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com เลือกเมนูเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน คงหายข้องใจกันบ้างแล้วสำหรับท่านใดที่ได้รับสิทธิตามมาตรการแต่สถานะให้เปลี่ยนแปลงข้อมูลดังนั้นให้รีบเข้าไปแก้ไขข้อมูล และรอการตรวจสอบการรับเงินในรอบถัดไป ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ เปิด 3 กลุ่มที่จะได้รับเงินเกษตรกร 15,000 บาท ล่าสุดในที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอไป โดยจะมีการจ่ายเงินรายละ 5,000 บาท 3 เดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่ เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมปี 63 นั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้วันที่ 30 เมษายน ปี 63 สำนักงานเกษตร อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีได้ตอบคำถามว่า ในเมื่อครม.อนุมัติเงินช่วยเกษตรกรแล้ว แล้วเกษตรกรจะต้องทำตัวอย่างไร ต้องไปที่อำเภอหรือไม่มาดูกันเลย 1. ตรวจเช็คสถานะเกษตรกร ขั้นตอนแรกก็คือเช็คสถานะได้ที่นี่ จากนั้นจึงจะทราบว่าเป็นกลุ่มไหน หากข้อมูลขึ้นว่าปรับปรุงล่าสุดปี 62 หรือ 63 แสดงว่าท่านจัดอยู่ในกลุ่มที่ 1 เกษตรกรรายเก่า ทำเกษตรเป็นประจำ มีชื่ออยู่แล้ว หากข้อมูลขึ้นว่าไม่พบกิจกรรม หรือปรับปรุงล่าสุดปี 59 ถึง 61 แสดงว่าท่านจัดอยู่ในกลุ่มที่ 2 เกษตรกรรายเก่า ทำเกษตรเป็นประจำแต่ข้อมูลไม่เป็นปัจจุบัน หากท่านเป็นเกษตรกรรายใหม่ เพิ่งมาทำเกษตรหรือเพิ่งมีชื่อในฐานข้อมูลแสดงว่าท่านจัดอยู่ในกลุ่มที่ 3 2 ท่านอยู่กลุ่มไหน 1 เกษตรกรรายเก่า ทำเกษตรเป็นประจำ ข้อมูลเป็นปัจจุบัน ข้อมูลขึ้นว่าปรับปรุงล่าสุด ปี 2562 หรือ 2563 เกษตรกรกลุ่มนี้คือเกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูล ลงทะเบียนเกษตรเป็นประจำทุกปี จนสถานะเป็นปี 2562 แล้วกรณีที่สถานะเป็นปี 2562 และมีบัญชีธกส.แล้ว ให้ท่านรออยู่ที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ของธกส.ก็สามารถรอรับเงินได้เลย 2 เกษตรรายเก่า ทำเกษตรเป็นประจำ แต่ข้อมูลไม่เป็นปัจจุบัน ข้อมูลขึ้นว่าไม่พบกิจกรรมหรือปรับปรุงล่าสุดปี 2559 ถึง 2561 เกษตรกรกลุ่มนี้คือเกษตรกรที่ไม่เคยปรับปรุงข้อมูลเลย หากปัจจุบันท่านยังเป็นเกษตรกรอยู่ ให้ดาวน์โหลดแบบคำร้องทบก.01 ดาวน์โหลดได้จากที่นี่โดยกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ให้ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน ลงชื่อรับรองมาให้ครบถ้วนแล้วค่อยเอาไปขอปรับปรุงข้อมูลการเพาะปลูกให้เป็นปัจจุบัน 3 เกษตรกรรายใหม่ กรณีเกษตรกรรายใหม่ รัฐจะช่วยเหลือคนที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถ้าตรวจดูแล้วว่าเอกสารสิทธิ์ถูกต้องให้ดาวน์โหลดแบบทบก.01 ที่นี่ กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนจากนั้น ให้ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน ลงชื่อรับรองมาให้ครบถ้วน แล้วค่อยเอาไปขอขึ้นทะเบียนรายใหม่ ต้องขึ้นทะเบียนภายในวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 63 กรอกเอกสารและทำอย่างไร ให้สอบถามผู้ใหญ่บ้านว่า เจ้าหน้าที่เกษตรให้ส่งเอกสารที่ไหน หรือติดต่อเจ้าหน้าที่เกษตรโดยตรง จะขอเป็นเกษตรก่อน แล้วค่อยกลับไปปลูกได้ไหม ไม่ควรแบบนี้ท่านจะเสียเวลาเปล่าๆล่าสุดผอ.คลังตอบชัดสถานะนี้แค่กดปุ่มทบทวนสิทธิ์ก็ได้ 5,000 บาทแล้ว นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีมาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาท ในส่วนที่ผู้ลงทะเบียนอาจจะยังประสบปัญหาหรือไม่ได้รับความสะดวก ขอความกรุณาผู้ลงทะเบียนเข้าไปตรวจสอบสถานะที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อจะได้ทราบกันว่า ท่านผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์หรือไม่ เพราะขณะนี้ระบบได้นำข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 10.6 ล้านคน เข้าในระบบเรียบร้อยแล้ว และจะมีการอัปเดตจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เป็นระยะ ตามผลการคัดกรองแบบทบทวนสิทธิ์ หรือกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ผ่านเกณฑ์ และได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นทุกวัน สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่มีปัญหาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี แสดงว่าบัญชีถูกปิด ไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน 1 ปี หรือบัญชีไม่ตรง ซึ่งเป็นได้ทั้งชื่อนามสกุล เลขที่บัญชี หรือชื่อธนาคารไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้ามาแก้ไข เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินระบบ จะตรวจสอบว่าบัญชีถูกต้องแล้วหรือไม่ และพร้อมจะโอนเงินให้ในรอบถัดไป กรณีนี้อยากจะแนะนำว่าให้ไปทำผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนจะหมดปัญหา และทำให้การโอนเงินสะดวกรวดเร็ว และถูกต้องนายลวรณกล่าว ขณะที่ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะเป็นเกษตรกร และเป็นหัวหน้าครัวเรือนด้วย ขอให้รับสิทธิ์เยียวยา ผ่านมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรส่วนสมาชิกในครอบครัว ที่ช่วยทำการเกษตรและประกอบอาชีพอิสระด้วยสามารถรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทได้ โดยหากท่านเคยถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเป็นเกษตรกรสามารถขอให้ทบทวนสิทธิ์ได้ที่ปุ่มสีม่วง ยื่นทบทวนสิทธิ์ ส่วนผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนด้วยความเข้าใจผิด สามารถขอรับสิทธิ์คืนอีกครั้งได้ โดยใช้ปุ่มสีม่วง ยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 63ทั้งนี้ยังมีผู้ลงทะเบียนในกลุ่มที่ได้รับ SMS ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 900,000 คน ยังไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมส่วนใหญ่ 5.4 ล้านคนได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว ขอความกรุณามาให้ข้อมูลโดยด่วน เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียน ในการได้รับเงินเยียวยาด้วยความรวดเร็ว ล่าสุดใครลงทบทวนสิทธิ์วันนี้สถานะเปลี่ยนเพียบ เช็ควันเงินเข้ากันได้เลย จากที่รัฐเปิดมาตรการลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันเท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดวันที่ 30 เมษายน ปี 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการคลังได้โอนเงิน 5,000 บาท ให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ 480,000 ราย ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านราย กระทรวงการคลังจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี 63 โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงิน 2 เดือนคือรอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม โดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ 1. เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com 2. กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ 3. ระบบจะให้เข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด 4. จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้น จึงจะสามารถตรวจสอบสถานะได้ ล่าสุดวันนี้มีผู้เปลี่ยนสถานะกันเป็นจำนวนมาก โดยใครยังไม่ได้เช็ค รีบเช็คกันเลย โดยคนที่ขึ้นทบทวนสิทธินั้น วันนี้สถานะผ่านเกณฑ์ รอรับเงินเพียบ โดยได้ระบุข้อความว่า ยื่นทบทวนสิทธิ์วันที่ 24 เช้าขึ้นมาแบบนี้ และยังมีคนมาโพสต์ต่ออีกว่าท่านที่ลงทบทวนสิทธิ์ไว้อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ บางทีอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นได้สิทธิ์รับเงินเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเราก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เปลี่ยนสถานะวันนี้ รอรับเงินสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมกันได้เลย โดยจะได้ทบทีเดียว 10,000 บาทนั่นเองจ้า